เพจดังงง นิกกี้ก้อยเลิกกัน ถามคำถามนี้วอนอย่าด่าแค่อยากรู้ เพจดังอีเจี๊ยบเรียบด่วน ออกมาโพสต์ถึงกรณีนิกกี้และก้อยประกาศเลิกลากันด้วยความสงสัยระบุว่า งงคือเลิกกันแล้ว แล้วจะขอให้กลับบ้านเพื่อ นกอย่าด่าเสือกนะ แค่อยากรู้ นอกจากนี้อีเจี๊ยบนั้นก็ยังได้ตั้งข้อสงสัยต่อในคอมเมนต์บอกว่า ตามกลับไปเก็บของจุดๆๆต้องมาประกาศกลางงานวันเกิดเพื่อ และเป็นดาราหากินกับความสนใจ หากินกับความเสือกของคน ก็ใจเย็นๆหน่อย คนเขาถามไม่ชอบก็ปล่อยผ่าน ไม่ใช่ไปด่าเขาเสือก คิดถึงเงินทองชื่อเสียงที่ได้มา ก็เพราะความเสือกของคนเหล่านั้นนั่นแหละ คาดว่าโพสต์ดังกล่าวนั้นของเพจดัง น่าจะหมายถึงกรณีที่เมื่อเร็วๆนี้ มีคลิปที่นิกกี้นั้นประกาศกลางปาร์ตี้วันเกิดของตุ๊กกี้สุดารัตน์ฝากถึงก้อยว่า คิดถึงสุดหัวใจอยากให้กลับมานะครับ ไม่ได้เจอหลายวันแล้วนะครับ แต่ปรากฏว่าทั้งคู่นั้นได้ตัดสินใจเลิกลากันแล้วนั่นเอง ซึ่งก็มีหลายคนนั้นเข้ามาคอมเมนต์ร่วมคาดเดาสาเหตุว่าอาจจะเพราะก่อนหน้านี้นั้นคิดว่าแค่งอนหรือเปล่า หรืออาจจะเพิ่งรู้ตัวว่าเลิกจริง และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ